โรงเรียนบ้านห้วยนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 104 หมู่ที่ 5 ตำบลแม่เงา อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2519 ปัจจุบันมีนายสุวพิษ ไกรภพเจริญจิต เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 ท่าน และในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียน 45 คน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ และได้ทำการศึกษา ปรับปรุง พัฒนาสู่ความเป็นวิถีพุทธ ตามอัตลักษณ์ 29 ประการ ภายใต้กรอบการบริหารโรงเรียนวิถีพุทธ สู่โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โดยใช้คาเรนโมเดล ในการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และปรากฏเป็นรูปธรรมแต่ละด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านกายภาพ โรงเรียนมีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธติดไว้หน้าบริเวณโรงเรียนเห็นเด่นชัด ภายในโรงเรียนมีพระพุทธรูปพร้อมเครื่องสักการะบูชาเพื่อให้นักเรียนกราบไหว้ทุกวัน ในแต่ละห้องเรียนมีพระพุทธรูปประจำห้องเรียนอยู่ด้านหน้าในที่ที่สมควร มีการทำความสะอาดและมีการเคารพพระพุทธรูปเป็นประจำ พระโยกตทีโป นักเรียนและครูมีส่วนร่วมในการสืบค้นพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม และพระราชดำรัส พร้อมนำมาติดตามที่ต่างๆ และมีการปรับปรุงอยู่เสมอ โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดทำอย่างต่อเนื่อง บริเวณโดยทั่วไปของโรงเรียนมีความสะอาด สงบ ร่มรื่น โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่องและนักเรียนมีส่วนร่วมทุกคน นักเรียนใช้ห้องพระพุทธศาสนา ลานธรรม ตามตารางการจัดการเรียนรู้ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อีกทั้งนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาให้มีสภาพเอื้อต่อการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ปราศจากสิ่งเสพติดและอบายมุขไม่ว่าจะเป็นเหล้าหรือบุหรี่ ด้านที่ 2 ด้านกิจกรรมวันพระ นักเรียน ครู และผู้บริหาร สวมใส่เสื้อสีขาวทุกวันพระ ร่วมกันทำบุญ ใส่บาตร ฟังเทศน์ รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน และสวดมนต์แปล
ธรรมเป็นธรรมที่
ด้านที่ 3 ด้านการเรียนการสอน ครูและนักเรียนมีการบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียนในช่วงเช้าและช่วงบ่าย มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการวิถีพุทธในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ครูและนักเรียนร่วมกันจัดทำโครงงานคุณธรรม ปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาสัปดาห์ละ1ครั้ง นักเรียน ครู และผู้บริหารทุกคนไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดเดือนละ1ครั้ง โดยมีวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการเข้าค่ายปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ด้านที่ 4 ด้านพฤติกรรมครู ผู้บริหารโรงเรียน และนักเรียน นักเรียน ครู และผู้บริหารถือศีลห้า ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีมารยาทงาม ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม ก่อนรับประทานอาหารจะมีการพิจารณาอาหาร รับประทานอาหารไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ นักเรียนรู้จักประหยัดอดออม ถนอมใช้เงินและสิ่งของ นอกจากนี้ยังมีนิสัยใฝ่รู้และมีความอดทนต่อการเรียนรู้ ด้านที่ 5 ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ โรงเรียนไม่มีอาหารขยะขายในโรงเรียน และนักเรียนไม่รับประทานอาหารขยะ ครูและผู้บริหารไม่ดุด่านักเรียน มีการชื่นชมคุณงามความดีของนักเรียนหน้าเสาธงทุกวัน ครูประจำชั้นจัดกิจกรรมโฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึก เช่น ความรู้สึกที่ได้ทำความดี นักเรียน ครู และผู้บริหารมีสมุดบันทึกความดี ครู ผู้บริหาร และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขึ้นไป สอบได้นักธรรมชั้นตรีเป็นอย่างน้อย ผู้บริหาร ครู มีการบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนประชุมทุกครั้ง และมีพระมาสอนอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านห้วยนาได้พัฒนานักเรียนและบุคลากรให้มีการพัฒนาปัญญาทางโลกและปัญญาทางธรรม ไว้พัฒนาจิตใจตนเอง ซึ่งปัญญาทั้งสองด้านจะเกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความเพียร ปฏิบัติขัดเกลาตัวเอง และการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า โยคาเวชยเตภูริ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝน